แม่คะ เด็กคนอื่นเขามีพ่อกันหมดเลยอ่ะ หนูอยากมีพ่อแบบเขาบ้าง
แม่เคยบอกหนูแล้วไงว่าพ่อหนูเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าหนูอยากจะมีพ่ออย่างคนอื่นเขาเนี่ย หนูก็ไปหาเอาเองแล้วกัน เอ้า
บอสครับ พ่อคุณย้ำมาหลายรอบแล้วนะครับบอสว่าอยากอุ้มหลานอะ
ว้าว
ถ้ายังไม่ได้อุ้มหลานเนี่ยพ่อคุณบอกว่าจะขายบริษัททิ้งครับบอส
ฉันจะหาหลานจากไหนให้พ่อแล้วเนี่ย
โอ๊ยโดนชนค่ะ เจ็บโอ๊ย
หนู
เดี๋ยว รถมันจอดเฉยๆนะมันจะชนได้ไง
พ่อคะพ่อ
อะไรของหนูเนี่ย
บอสครับ ลูกสาวมาแล้วนี่ไงครับบอส
จะบ้าหรือไง
แคนดี้ลูก ขอโทษแทนลูกฉันด้วยนะคะ แคนดี้ขอโทษเขาสิลูกเดี๋ยว
ก็แม่ให้หนูหาพ่อเอง หนูก็หาเจอแล้วนี่ไงคะ
แล้วหนูถามเขาสักคำได้ยังว่าเขาเป็นยอมเป็นพ่อหนูหรือเปล่าว่า
ยอม
เอ่อ แต่คุณขับรถหรูขนาดนี้ฐานะคุณคงจะดีมากอะค่ะแต่ฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดาเองอะค่ะเราสองคนคงไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ
เออ รถนี้เป็นของบอสผมเองครับ ผมเป็นแค่คนขับรถ
อ๋อ งั้นแสดงว่าเราสองคนจะแต่ง
แต่งครับ
เย้
นี่ค่ะของคุณ เออ ฉันขอเบอร์ติดต่อคุณเอาไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
นี่เบอร์ฉันค่ะ ถ้างั้นมีอะไรก็โทรมาหาได้ตลอดนะคะ อืม อร่อยเนาะ อืม อร่อยจัง
อ้าวนี่มันดาวโรงเรียนไม่ใช่เหรอเนี่ยสมัยเรียนสวยซะขนาดนั้นเนี่ยทำไมตอนนี้ถึงเป็นได้แค่แม่เลี้ยงเดี่ยวอะ
แม่หนูไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เขามีผัวแล้ว
พูดอะไรของแกเนี่ยไร้สาระหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่เคยเห็นผู้ชายเข้ามาในชีวิตมันสักคน
หรอ งั้นดูนี่นะ นี่ไงทะเบียนสมรสฉัน ทีนี้เธอจะยังหาว่าฉันโกหกเธออยู่ปะ
แอแต่งงานเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมแกไม่เห็นบอกเพื่อนร่วมรุ่นให้รู้สักคนเลยอะไม่รู้แหละยังไงแกจะต้องเป็นคนเลี้ยงข้าวพวกเราทุกคนเลยนะ
ได้สิ
ทุกคนวันนี้อยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะ เพราะว่าแอร์เขาเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงเองจ้า
ร้านเนี้ยแค่ดูก็รู้แล้วว่าแพงแค่ไหนอะโอ้ยรอบนี้สวยจริงๆแน่เลยเรา
เออใช่แอร์แกแต่งงานกระทันหันขนาดเนี้ยพวกเรายังไม่รู้เลยนะว่าสามีของแกเป็นใครอะ
ใช่ สามีเขาคือใครเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ สามีฉัน
คนสวยๆอย่างแม่หนูเนี่ยก็ต้องแต่งงานกับคนรวยสิคะ พ่อของหนูเนี่ยเป็นถึงเจ้าของบริษัท King Hotel เลยนะคะ
คุณก๊อฟเหรอ คุณก๊อฟเขาเป็นเศรษฐีระดับประเทศไทยเลยนะ
อุ๊ยมันก็บังเอิญเลยสิพอดีว่าร้านนี้ก็เป็นของบริษัท King Hotel เหมือนกัน และในเมื่อแอร์เขาเป็นถึงภรรยาของคุณกอล์ฟเนี่ยถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วใช่ปะ น้องคะพี่ขอสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ขอเมนูที่แพงที่สุดของร้านเนี่ยทุกเมนูเลยนะคะ
ได้ครับ
แม่คะหนูอยากไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้เดี๋ยวแม่พาไป ฉันพาลูกไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่หนูไปเอง
นึกว่าจะฉลาดหาข้ออ้างพาฉันหนีซะอีกเฮ้ยเด็กคนนี้นี่ไม่ช่วยกันเลย
ฮัลโหลค่ะพ่อ แม่เลี้ยงข้าวเพื่อน แต่แม่ไม่มีตังค์จ่าย พ่อรีบมาเร็ว
พ่อเป็นแค่คนขับรถนะ จะเอาเงินไหนไปจ่ายให้ล่ะ
เลิกแกล้งหนูได้แล้ว หนูอายุแปดขวบนะ ไม่ใช่สามขวบ พ่ออะหลอกแม่ได้แค่คนเดียวแหละ
เด็กนี่ฉลาดนะเนี่ย งั้นส่งที่อยู่มาให้พ่อ
ค่ะ
อ่า วันนี้สนุกที่สุดไปเลยเว้ย
ค่าอาหารวันนี้ห้าหมื่นบาทครับ
แอร์แกเป็นคนจ่ายอ่ะรีบจ่ายไปสิ
นี่ค่ะ
สิบโล
อร่อยมากเลยได้กินฟรีด้วย
เออคุณผู้หญิงครับพอดีบัตรวงเงินไม่พอครับ
อะไรของแกเนี่ยแอร์ไหนแกบอกว่าแกเป็นภรรยาของบอสกอล์ฟไงทำไมเงินแค่นี้ไม่เห็นมีปัญญาจ่ายเลย
โอ้ยนี่ ภรรยาบอสกงบอสกอบอะไร จริงๆแล้วเนี่ยฉันเป็นแค่ภรรยาของคนขับรถธรรมดาแค่นั้นแหละ
อะไรนะ โกหก ไม่รู้แหละยังไงแกบอกแล้วว่าแกจะเป็นคนจ่ายมื้อเนี้ยยังไงแกก็ต้องจ่าย
นี่ บอสครับ
บิลเนี่ยเดี๋ยวฉันจ่ายเอง